เจ้ากวนอูหลังมังกรหรือว่าหลังเหรียญนักษัตรของคนจีนครับผม
อือหือ หลวงปู่ทวด
เป็นหลวงปู่เทพโลกอุดรครับผม ก็ท่านเป็นพระอรหันต์ครับ มีอายุมากกว่า 1,000 ปีครับปัจจุบันคนไทยได้เชื่อว่าท่านเป็นสมเด็จโลกอุดร ถัดมาก็จะเป็นหลวงปู่ทวดครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี
แม่
ยัง
เป็นภาพวาดจากหนังควายเผือกครับผมเขียนลวดลายโดยการใช้ความร้อนจากก้านธูป
เหมือนกับมีอยู่ในบ้านนะหลวงปู่ทวดของหนูว่าองค์เล็กนะ
อืม นี่เขาของแท้หมดเลยแม่ สมเด็จ
รูปหล่อสมเด็จพระจารย์โตครับองค์กลางจะเป็นเนื้อทองคำล้วนครับ 92% ครับผม
อือหือ
ลองเดินมาดูใกล้ๆใต้ฐานพุทธรูปก็จะมีวัตถุมงคลไม่ต้องก้มครับผมมีกระจกส่องให้เห็นใต้ฐานครับผม ไม่ต้องก้มครับผม
อืม
อ๋อ อ๋อ นั่นไงแม่ ฐานนู่น
อืม
องค์นู้นจะมีพระธาตุด้วยครับ
อืม
นี่
อยู่ในขวดใสๆครับ
นี่แม่นี่พระธาตุนะ พระธาตุก็รอยเชี่ยม
อืมอืม
นี่งาช้าง
จะเป็นศาสตราวุธที่สมเด็จพระจารย์โตสร้างถวายร.5 ตอนขึ้นครองราชย์ครั้งแรกครับปีพ.ศ.
อ๋อ
2411 ครับผม
เขาเอามาเก็บเนาะ ควายเผือก สุดยอด
ภาพวาดจากหนังควายเผือกเหมือนกันครับ เป็นวัตถุมงคลประดับด้วยอัญมณีครับด้านหลังก็จะเป็นผ้าสมเด็จเป็นแถบเลยครับมีกระจกสะท้อนให้เห็นด้านหลัง
แม่ดูเลย
อืม
นั่นคือด้านหลังของแผ่นนะแม่
คือในวังเวลามีงานเฉลิมฉลองงานมงคลเขาก็จะประดิษฐ์ประดอยพวกนี้มอบเป็นที่ระลึกนะครับ
อืม
เพราะอยู่ในวังถ้าให้พระเนื้อดินเขาคงไม่เห็นคุณค่าครับ
จ้ะ โอ้แม่เนาะ พระลักษณ์หนุมาน
เป็นพระสมเด็จประดับด้วยตัวละครโขนครับ สร้างโดยช่างสิบหมู่วังหน้าสมัยรัชกาลที่ 4 ก็จะเป็นตัวละครเรื่องรามเกียรติ์นะครับแล้วก็ปี 12 นักษัตรนะครับ
อืม
แล้วก็ พระแก้วมรกตทรงเครื่อง3ฤดูพระพรหมท้าวเวสสุวรรณพระพิฆเนศครบหมดเลยครับ
แม่ว่ากิตรัวมอปีนะชนับจะน้อยแล้วเนาะ
นี่คือประชันห้าเนาะ
กินเนี่ยเมียนเนาะ
เออ
สมเด็จวัดระฆัง
มาตะโอยนู่ บอแท็กซี่700องค์อยู่ในตัวโอ้ เดี๋ยว เดเอาเลย
เด็ดวัดระฆังพระแผ่นกระดาน
มาเรียนเอง
แม่ในพงนี่กินเนมเคนียมามือเนาะ หายากเนี่ยหาชมได้ยากอ่ะพวกเซียนพระอ่ะ นู่นน่ะ แม่ใน เชียงแสน ตรวยนะบ้านเจ๊เนี่ยรุ่นร้อยปีพันปีสาธุ ปกป้องรักษาลูกหลาน ให้อยู่ดีมีสุข อู่ทองพระพุทธรูปอู่ทองแม่เอ้ย สมัยนาสมัยนาเต้ นี่แม่หลวงพ่อพอใจ หลวงพ่อช่วย หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อวายโยหลวงพ่อป้องภัย พ่อพร้อมหลวงพ่อรวยโอ้ทำเจือนไตร หลวงพ่อใจดี
ในองค์หนังมือ
อันนี้อะไร
เป็นตู้พระพุทธรูปทองคำครับผมเป็นทองคำ3สมัยครับ
โอ
อง้ค์เชียงแสนจะหนัก 46 กิโลกรัมแล้วก็สุโขทัย
โห
23.6 กิโลกรัมอู่ทอง
โอ้โห
23.4 กิโลกรัม
สาธุ เป็นธาตุที่เลิศที่สุดอานิสงส์แรงพุทธคุณเป็นเลิศ
ได้มาชมอย่างนี้ก็เป็นบุญวาสนาแล้ว
เป็นบุญตา ได้บุญตา คนที่เก็บสะสมนี่ เก่งมากเลย
เป็น พระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุครับของพระเกจิและพระสาวก
แม่ พระธาตุจากนาลันทาประเทศอินเดีย
เจอเนียง
พระธาตุเยอะๆจะมาจากนาลันทาประเทศอินเดียครับผมเป็นพระอริยสงฆ์ของอินเดียครับ
โอ้โห
ที่อยู่ในขวดในไหเยอะๆนะครับ
จ้ะ
จ้ะ
ด้านบนจะเป็นพระพุทธเจ้าเป็นสมเด็จองค์ปฐมครับ
นี่มาใน เกสาและข้าวก้นบาท
จะเป็นเกจิไทยครับมีทั้งสมเด็จพระอาจารย์โตหลวงปู่ทวดหลวงปู่แหวนหลวงตามหาบัวแล้วก็หลวงปู่เทพโลกอุดรครับ
หลวงปู่ ไหนจานโต โอ้ เราตะเกียตะจุ่มเลยเฮ้ย ประมาณ ปิดห้องชาติ
มาออง
สมเด็จวัดระฆัง
นี่บัดยาบัดกรอเลยเนาะ
แม่เอ้ย กี่รัวมันเนยแน่มัด มันเนยแน่ต้องมัดไหม ตะบันหมาก
ตาไอ้กิโต
พงเองน้องเมียนปัญญาตัวเก็บเราของแท้โอ้ยของแท้กินมาเนยในมัดเฮ้ย
เจ้าโคงกีที่ตา ตัวจุยเรื่องหน้าใจตามก็ได้หมดบาทนึง บริจาค
บางทีเขาอยากจะมอบอ่ะพวกคนรวยเขาอยากจะมอบให้เพื่อมาเก็บไว้ที่นี่นะ กี่ก็เธอชมองตุไอ้จอแจ แม้บางทีก็เมียนแต่บอแทแค่มุย อือหือ รอยตำรวจ แม่รอยตำรวจแหม่ง หลวงปู่ทิม
เดี๋ยวแต่บ้านตึกน้ำมนต์กี่ท่านตึกน้ำมนต์เราเรียกรอบ
เครื่องรางเบี้ยแก้ทองคำเบี้ยแก้ประดับอันนี้ปลุกเสกโดยสมเด็จโตป้องกันสิ่งไม่ดี เบี้ยแก้ ช้างมงคลแกะจากไม้ขนุนที่ยืนต้นตายเป็นไม้ที่เทพเทวดาสถิตอยู่ในต้นไม้ขนุน
ก็ลบเดิมขนมเองแค่จึงไปเตียงมือ เองก็ไม่เคยตี
อันนี้อะไรอ่ะพี่ พระเครื่อง
สามคนนี้เจ้าของสวนนงนุชท่านให้ติดรูปไว้เป็นเครดิตว่าทั้งสามคนนะครับ
คุณ
<coughs> เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พิพิธภัณฑ์นี้เกิดขึ้นมาได้ครับ
อ๋อ
คนกลางจะเป็นเจ้าของพระเครื่องครับเป็นเพื่อนของคุณโต้งเจ้าของสวนนงนุช เพราะว่าคุณโต้งเองท่านไม่ใช่เป็นนักสะสมพระเครื่องโดยตรง
จ้ะ
นะครับ
แต่
แต่เพื่อนของท่านเป็นคนสะสมโดยตรง
นี่แหละที่เห็นอยู่ใน
เอามาโชว์ร่วมกัน
ที่เห็นอยู่ในวิดีโอในทีวีเนาะโอ้ยในโทรศัพท์เนาะ
วิดีโอ ในโทร
เห็นโอ้ย
ในรายการอะไรไม่รู้
เห็นเขา มะพร้าวน่ะเนาะเนี่ย
คนนี้อ่ะไม่ใช่คนนี้เป็น
ใช่นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคนละคนอันนี้เป็นเพื่อนครับ
เพื่อน คนนี้เป็นเพื่อนคนนี้เขาเป็นเจ้าของ
รูปคุณโต้งเขาไม่ให้ติดตอนแรกเตรียมไว้แต่ท่านไม่ให้ติดเพราะว่า
อ๋อ
ท่านไม่ชอบโชว์ครับ
อ๋อแล้วท่านคนนี้ล่ะคะ
คนนั้นจะเป็นเจ้าของหินนะครับ เป็นหินก้อนใหญ่ๆที่โชว์ประดับพระอยู่ในตู้ทั้งหมดครับ
อ๋อ
ส่วนคนนี้จะเป็นสถาปนิกที่ทำเกี่ยวกับภาพวาดจากการเรียงหินนะครับ
อืม เห็นการเรียงหินแล้วสุดยอดฝีมือมากเลย
ผู้อาศัย ที่เราเห็น
อืม ขอบคุณมากเลยนะคะ
ตรงกลางรู้สึกจะยังไม่ได้ดู
เอาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
แหมว่าตรงนี้
ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยมากครับ สมเด็จเบอร์จานโต หน้าตัก 20 นิ้วเพลาพันยศประดับด้วยอัญมณีครับ เซตนี้สร้างในวาระเฉลิมฉลองการครองราชย์ของรัชกาลที่ 5 ปีพ.ศ. 2411
แม่ถ่ายรูปตรงนี้ไหม
สวยครับแนะนำเลยครับ